สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับพี่อุ๋มอิ๋มจ้า วันนี้นะ เรารู้เลยทุกคน ช่วงนี้ทุกคนกำลังเครียดใช่ไหม ปัญหามันรุมเร้าน่ะ ทุกอย่างมันอะไรก็ไม่รู้น่ะใช่ไหม วันนี้เนี่ยพี่อิ๋มก็มีเทคนิคดีๆนะจ๊ะในการเสริมบารมีให้กับตัวเอง มาฝากทุกคนนั่นเอง วันนี้นะ ใครนะที่อยากจะได้เทคนิคดีๆนะคะ เตรียมปากกาเตรียมกระดาษจดได้เลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากวิธีที่เราสามารถปฏิบัติได้เองที่บ้านก่อนเลยนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือการสวดมนต์นั่นเอง คุณจะสวดบทไหนก็ได้ แต่อย่าลืมนะ ห้ามแรปนะทุกคน เวลาสวดนะคะ เราต้องทำให้จิตใจสงบและค่อยๆสวดค่ะ เราถึงจะได้สติแล้วก็สมาธิ วันนี้นะคะ พี่อิ๋มก็มีบท ห้า บทที่พี่อิ๋มแนะนำนะคะสำหรับคนที่ต้องการเสริมบารมีตามนี้เลยจ้า หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยสวดมนต์เสร็จแล้ว เราก็ตั้งนาฬิกาเลยค่ะ ใน iPhone หรืออะไรก็ได้นะคะ ที่สามารถจับเวลาได้ ให้เวลาเราทั้งหมด สิบห้า นาที แบบนี้เลย แล้วเราก็หลับตาไปเลยค่ะ แล้วก็รอจนกว่านาฬิกาปลุกจะดังเนาะ กำหนดลมหายใจ ถ้าใครสะดวกจะเป็นพุทโธ หรือถ้าใครสะดวกจะเป็นการกำหนดจิตนะคะ ก็ได้เหมือนกันหมดเลย แล้วแต่เลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นแค่วิธีเบื้องต้นในการทำสมาธินะคะ สำหรับมือใหม่ทุกคนเลย ต่อไปนะคะ หลังจากที่เราสวดมนต์แล้ว เรานั่งสมาธิแล้ว เราก็ต้องกรวดน้ำค่ะกรวดน้ำเนี่ยไม่ใช่แค่แผ่ให้กับตัวเราเองนะ ยังแผ่ให้กับเจ้ากรรมนายเวร เทวดาประจำตัว คนในครอบครัว หรือคนใกล้ตัวเราได้หมดเลยค่ะ เริ่มต้นก่อนต้องให้ตัวเองก่อนนะคะ หลังจากนั้นถึงจะให้คนอื่นได้ แต่ว่าถ้าวันนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเหนื่อยมากแล้ว ไม่ต้องแผ่ให้ใครเลยนะคะ แผ่ให้แค่ตัวเองและเทวดาประจำตัวค่ะ เท่านั้นพอเลย และอย่างสุดท้ายนะคะสำหรับการปฏิบัติด้วยตัวเองนะ อุ๋มแนะนำเลย จุดธูปอาราธนาศีลห้าค่ะ แล้วก็บอกไปเลยว่าเราจะถือศีลห้าเนี่ยทั้งหมดกี่วัน อย่างต่ำสามวันจ้า สามวัน ห้าวัน เจ็ดวันได้หมดเลยค่ะ เราเริ่มทำก่อนนะคะ แล้วเราจะพัฒนาขึ้นไปมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย เราจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นไปอีกค่ะ อันนี้ก็คือวิธีเบื้องต้นนะคะสำหรับทุกคนที่สามารถที่จะปฏิบัติเสริมบารมีให้ตัวเองในบ้านได้เลยจ้า อย่างต่อไปนะคะ พี่อุ๋มขอแนะนำสำหรับคนที่มีกำลังทรัพย์หรือคนที่สะดวก หรือคนที่พร้อมที่จะทำได้นะคะ อันนี้ก็เสริมเป็นอีกรูปแบบหนึ่งจ้ะ อย่างแรกนะคะสำหรับใครที่อยากจะเสริมบารมีเวลาที่เราไปไหว้วัด หรือไปไหว้ตามศาลเจ้าที่ไหนก็ได้นะคะ ให้นำหลอดไฟหรือเทียนไปถวายทั้งหมด ห้า ที่ค่ะ จะทำที่ไหนก็ได้ จะไปวันเดียว ห้า ที่เลย หรือจะไปหลายวัน ห้า ที่ก็ได้ แต่ว่าต้องครบนะคะ แล้ว สิ่งที่เราไปถวายอะค่ะ ก็อยากให้ใช้ดินสอนะคะ ย้ำก่อนนะ ใช้ดินสอนะ เขียนไปที่กลองหรือเขียนไปที่ของที่เราจะบริจาคไปนะคะ เวลาที่เราได้บริจาคอะไรที่เป็นแสงสว่างเนี่ย มันก็เป็นการนำแสงสว่างเข้ามาหาเราเองค่ะ ใครที่รู้สึกว่าดวงเรากำลังตกๆเนาะ ช่วงนี้เครียดๆอย่างเงี้ย การที่ให้แสงสว่างกับผู้อื่น เราก็จะได้รับแสงสว่างเช่นกันค่ะอย่างที่สองนะคะ การสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างศาลเจ้าค่ะ หรือแม้แต่การสร้างโรงพยาบาลสร้างอะไรก็ได้ที่เป็นสาธารณประโยชน์หรือเพื่อชุมชนหรือเพื่อสังคมค่ะ ต้องบอกกันเลยนะคะ ทุกคนต้องวางใจเป็นกลางนะ ถ้าวันนี้เรามีคำถามว่า เอ๊ะ เขาเอาตังเราไปทำอะไรหรือเปล่า อย่าไปทำค่ะ เราจะทำที่ที่เราสบายใจ เราจะทำที่เรารู้สึกว่าเราได้สร้างร่วมกันจริงๆนะคะ ถวายไปเลยยิ่งไปเองยิ่งเลิศเลยค่ะ อย่างน้อยห้าที่นะคะ ห้าที่นะ ห้าที่อย่าลืมนะ จะไปทำวันเดียวกัน หรือจะไปวันอื่นก็ได้ แต่ต้องครบห้าที่ค่ะ อย่างที่สามนะคะ ทำบุญให้กับคนยากไร้ค่ะ อันนี้นะคะ สำคัญมากๆเลยสำหรับคนที่ต้องการความเมตตากรุณา ทุกอย่างนะคะ หรือว่าต้องการบริวารเพิ่มมากขึ้น แนะนำให้ให้ข้าวสาร น้ำดื่ม ยารักษาโรคหรือเครื่องอุปโภคบริโภคที่เหมาะสมกับพวกเขาอะค่ะ อย่างน้อยนะคะ ต้องทำห้าสถานที่ค่ะ หรือห้าที่ที่เราสามารถไปบริจาคได้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นไกด์ไลน์เบื้องต้นนะคะ สำหรับคนที่ต้องการเสริมบารมี บอกเลยนะว่าวิธีเหล่านี้หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถวายเทียน ถวายหลอดไฟ ไปแจกทาน หรือแม้แต่การสร้างสิ่งต่างๆนะคะเวลาที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยกลับมาที่เคหสถานของเราหรือคอนโดเราบ้านเรานะคะ ให้ร่วมจิตอธิษฐานหน้าหิ้งอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าวันนี้เราได้ไปอนุโมทนาบุญมาแต่ละที่แต่ละที่บอกไปเลยว่าทำอะไรบ้าง และกรวดน้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะแผ่ให้กับตัวเราเองเทวดาประจำตัวและก็คนที่เขามารออยู่นะจ๊ะ วิธีเหล่านี้นะคะ เป็นวิธีที่เราลองมาแล้วแล้วมันได้ผล สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผลนั้นลองดูแม่พี่อิมเชื่อว่าอย่างน้อยสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีไม่เบียดเบียนใครและไม่เบียดเบียนตัวเราเองด้วยค่ะเราทำตามกำลังที่เรามีเนาะทุกอย่างสิ่งที่แฮปปี้ก็จะวิ่งมาเองค่ะเวลาที่มนุษย์เราได้ทำสิ่งดีๆนะคะเราจะรู้สึกว่าคุณค่าชีวิตของเราเนี่ยจะเพิ่มมาเองเลยจ้าเวลาที่มันมีอะไรดีๆอยู่รอบตัวเดี๋ยวทุกสิ่งที่มันดีๆก็จะวิ่งเข้ามาหาเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องทำให้จิตใจเข้มแข็งแล้วเราก็ต้องสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่ดีก็เป็นการเสริมบารมีที่เยี่ยมๆอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะอยากให้ทุกคนลองทำดูนะไม่ยากเลยไม่ยากเลย ทุกคนคะทำเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่ชีวิตเรากราฟขึ้นเนี่ยอย่าลืมนะเราสามารถกลับมาทำได้แบบนี้ตลอดเลยเพราะฉะนั้นมันเป็นวิธีที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะคะอุ๋มอิ๋มอยากให้ทำเรื่อยๆนะอย่าเพิ่งรอให้ชีวิตแย่แล้วเรามาทำแต่เราทำตั้งแต่วันที่ชีวิตเราดีเลยแล้วกันนะคะ วันนี้อุ๋มอิ๋มก็ต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ติดตามน้องอุ๋มอิ๋มนะ หลังจากนี้นะคะเราจะมีคลิปใหม่ๆมาอย่าลืมติดตามน้องอิ๋มด้วยนะคะใครที่อยากให้น้องอิ๋มเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะเดี๋ยวน้องอิ๋มเนี่ยจะคัดเลือกคอมเมนต์ที่มีคำถามวนๆๆๆเยอะที่สุดเอามาทำเป็นคลิปต่อไปให้ค่ะแล้วเจอกันนะคะบ๊ายบาย